RO คืออะไรคะพี่เกียร์
จริงๆน้ำอาร์โอ ก็คือน้ำฝนไงครับ น้ำฝนแต่ว่าน้ำฝนในปัจจุบันนี้เราอาจจะไม่สามารถใช้ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคือ RO ก็คือน้ำที่มีการผ่านการกรอง 5 ขั้นตอนนะครับ เวลาที่เราไปดูคือเขาจะเขียนว่ากรอง 5 ขั้นตอน หรือไม่ก็น้ำเซเว่นน้ำหลายหลายที่นะครับ มันมีน้ำที่แร่ธาตุต่ำใครที่มีปากกาวัด TDS นะครับนี่ครับปิดตัวไว้นะครับ คนเลี้ยงกุ้ง ปากกาวัด TDS นะครับ ซื้อในแอปส้มก็ได้นะครับ แอปส้มนี่ราคาไม่ถึง100ครับ ใครที่ต้องการนะครับ แบบนี้ก็ใช้ได้นะครับ วัดได้ EC ได้วัดอุณหภูมิได้ด้วยนะครับ ดูกันดีกว่าว่าเวลาวัดปากกาวัด TDS ใช้ยังไงนะครับ นี่นะครับ ง่ายๆเลยนะครับปึ๊บกดปึ้ม นี่นะครับ ดูตัวเลขสิครับ 119 นะครับ ตอนนี้100กว่านะครับ ก็คืออยู่ในช่วงนี้นะครับ ใครที่เลี้ยงก็อยู่ในช่วง100ต้นๆ หรือบางคนก็จะเลี้ยงต่ำถ้าเพาะพันธุ์ก็ต่ำกว่า100ก็ได้นะครับ ได้หมดอยู่ที่อาการกุ้ง